กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแต่ไหลกางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นต้องหมุนไปรอบตัวเก่ง PaengTord กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มา กางแขนขึ้นและลง PaengTord พับแขนมือแต่ไหล กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นต้องหมุนไปรอบตัวหมุนเก่ง กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มาเก่งกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแต่ไหล กางแขนขึ้นและลงไปค่ะชูขึ้นต้องหมุนไปรอบตัวเก่ง PaengTord เก่งจังเลย กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นบอกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแต่ไหลกางแขนขึ้นและลงชูขึ้นต้องหมุนไปรอบตัวเก่ง กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแต่ไหล มือแต่ไหล กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นต้องหมุนไปรอบตัวเก่ง กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ว้าว PaengTord เก่งจังเลย